เอาอยู่บนตึกเอาอยู่บนตึกชั้นบนสุด เฮ้ยยิงดิเอาขวามือมึงนะเอา
กูกำลังขึ้นไปขออีกคนนี้ ขอ
อ้าว ขอจริงวะมีคนเกิดเข้ามาใต้ตึกตัวนึง
หัวไปแล้ว
กูอะเม็ดเดียวเท่านั้น
ตัวเม็ดเดียว
Double tap.
ผมเซ็ตผม
เต็ดมึงไงก็เต็ดมึงไงไม่ได้เก็บวิ่งแล้วกูวิ่งหนีแล้วกูยิงแล้วกูวิ่งมันโดนยิงนี่หว่า เฮ้ยแดงตีแดงหน้ากู
Annihilation.
กูได้ปืนแดง ขึ้นไปเก็บก่อน
Savage sick.
เอาเลย
มึงเฮ้ยมันล็อกมาล็อก ไอ้นุ๊กมาฝั่งนี้
เออกูไม่ตายหรอกมด
ไอ้นุ๊กมาฝั่งนี้กูยิงไม่ได้กูยิงไม่ได้กูยิงไม่ได้มาฝั่งนี้ เออมึงกับพี่เบียร์ยิงมงไว้ก่อนเดี๋ยวกูจะช่วยนุ๊กยิงชมพู
เออยิงโอ้ย
บัวสองบัวสาม
โดด
ลูกมองโลด
เออพี่ผมไม่ตายหรอกล็อกดิมดยิง ตัวอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่ง ยิงมงดิ ตัวอีกมงอีกหนึ่งมงแตก
ยิงชมพู
ถอยมา
นี่เอายิง
ยิงตัวสองตัวสอง นุ๊กมาทางนี้นุ๊กมาทางนี้
ตาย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 
มาทางนี้นุ๊กมาทางนี้ กูยิงไม่ได้กูยิงไม่ได้มันเก็บปืนไป
เออมันเก็บปืนมันได้แค่ปืน
มึงไม่เอาของกันมากูบอกแล้วไงไอ้นุ๊กมาทางนี้ นุ๊กมาทางนี้
นี่ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ไอ้กูล่วงไอ้เหี้ยมังกรอีกตัว
โดนมันโดนเฮ้ยมันยิงกู
กูไปเก็บมงก่อน
มันยิงกู
รอให้กูหน่อย
ตัวอะไรอ่ะ
หมดล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยมี มังกร เดี๋ยวกูกู้ให้หมดเอง
นุ๊กมันยิงมึงใจเย็น
มังกรอยู่หัวกูมด
ยันมึงยัง เฮ้ยนุ๊กมึงเจ็บฝั่งอื่นยิง
เอาเหี้ยไม่ใช่มังกร
ยิงฝั่งอื่นยิง
Serial killer.
เฮ้ยมันโดด ตัวสองตัวสอง
ขันไม่เดียวขันไม่เดียว
มันทางนี้มันทางนี้
แตก
สวย
สวย
ไอ้ตาไหนวะ
ลอกไง
อ๋อ เฮ้ยไอ้ดิวลงมา ชิบหายแล้ว
เฮ้ยมดเก้าเอจะแตก
ชิบหายแล้วไอ้ดิวมา
เก้าเอแตกหมด
ช่วยไม่ได้เขาไม่อยู่เติมนั้น
ได้ตู้ครบเลย
บอกว่าได้เก้าเอ็ด
ตู้ร้อยอะไรยัดตู้
เราเฮียอะไร
หน้าพวกมึงอะหน้าพวกมึงมงหน้าพวกมึงมง
เฮ้ยยากูยิงไม่ได้นะกูบอกนะ
เฮ้ยไอเตอร์มา
ไม่ได้
4ZI อ่ะ
ตี
ระวังนะ
ตีมงเจ็บมงหน้ามึงเจ็บตีเอาเลยเอามงหน้ามึงดิ
ระวังกูไปไม่ได้นะ
เนี่ยมงตัวนี้เจ็บเนี่ยเอามงดิ เอาชมพู
เอาไอตีตายพี่
แตกไอ้เหี้ยเจ็บ
แตกมงแตก
ตายตาย
มงขึ้นมาดิ
เจ็บนึง
ไปขึ้น
ไอเตอร์ลงนะ
พี่
เนี่ยโอ้ยพระรามเหี้ยมึงยิงกูหน่อยเฮ้ยในบ้าน ในบ้านก็มีในบ้านก็มี
ไอ้โน้ออกมาแล้ว
เอาดิพี่ดูไทยดิ
เอาพระรามแตก
Double tap.
โดดที่อะไรกู
เอาดิเอาดิเอาดิ
รู้เหมือนชั้น5หนึ่งตัวนะไก่ไก่ไก่
ตีนี่
ชั้นไหน
นกแตก
Annihilation.
ขอโทษขอโทษ
นก
ตามเข้าตึกน้
เร็วรีบตีนะพี่
เนี่ย
แตกไอ้สัตว์
หลังตามหลัง
กูโดน
มาแล้วตี
ตามหลัง
โดนกูตายโอ้ไอ้อามไม่มาสวยสวย
ยามันเยอะยามันเยอะ
เจ็บเอาดิไปตาย
Double tap.
สวย
เออ
เดี๋ยวตัดทีละตีตีตามมา
เอ้ยคุมด้วยนะกูเอา
ไปหน้าหน้า
ชนะชนะชนะเออชนะเลยเจอ
Annihilation.
นั่งยิงกูเฉยเลย
หลังหน้าหลังหน้าอยู่ข้างบน
หน้าวะ
หนีหลังหน้าหนีหลังหน้าหนีหลังหน้าหนี
ยิงเฮียตายเลย
หน้าแตกสัตว์
เออแล้วเฮียตายเลย
ดำ
ชั้นสามได้แดง
ตีดำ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 
ตีขึ้นมาช่วยหนู
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่เล่นได้อยู่
นี่พี่นุ่มมองไม่เห็นมองไม่เห็น
เนี่ยโดดโดด
ไอ้ตี
ตีไล่ใครอ่ะ
โดดแล้วพี่
โดดแล้วโดด
สาม
แต่ยัดพี่นุ่มจะไปยัดอ่ะ
นู่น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 ห้องซ้ายเลย
ฝั่งขวาฝั่งขวา
ฝั่งโดมฝั่งโดมฝั่งโดม
เดินห้องนั้นนู้นั่นนั่นนั่นแหละ